ผลผลักดันเข้าสู่บัญชีอ่าเข้าเข้าสู่บัญชียาหลักแห่งชาติเนี่ย
เฮ้อ แบตหมดเหรอ
จะบังคับบำบัดหรือว่ายังเป็นความสมัครใจอยู่ครับ
ไม่ใช่ ไฟดับเหรอ เฮ้ เราไม่กลัวเฮ้
เอ่อ คืออย่างนี้มันมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์อยู่
เรามีแบต เรามีแบตนะครับ
ในการบังคับบำบัดของเราเนี่ยมักจะบังคับบำบัดในคนที่เขาเรียกว่ามีความผิด
แบตรถยนต์เก่านะครับ นี่เลยใส่ตัวแปลง
ทางอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ซ้ำซ้ำ
นะครับ แล้วก็ นี่เลยที่ชาร์จ
เรียกว่าซ้ำซากหรือว่า
แบตใน
อ่าก็ได้อะไรครับ
ครับครับ
ก็ถูกบังคับบำบัดอันหนึ่งอันที่สองก็คือ
รถยนต์นะครับก็ โอ้ชาร์จได้ตัวนี้
คนที่มีโรค
หนึ่งจุดสองแอมป์นะครับ
เขาเรียกว่าโรคประจำตัวและ
ครับ
ต้องช่วยเพื่อจะทำให้โรคที่เขามีอยู่เนี่ย
ยังไม่พอ มาต่อกับวิทยุแก้เหงาได้ไฟดับนะฮะ
ฮะ
ไม่ไม่ทำให้เกิดอ่าไม่ไม่เกิดผลแทรกซ้อนตามมาครับ
โอเค นะครับประมาณนี้นะครับ
กลุ่มที่สามก็คือคนที่สมัครใจเข้ามารักษาได้ทั้งสามกลุ่มเลยครับผม
ครับ อ่าฮะใช้เวลาเท่าไหร่ฮะในการทดสอบว่าประสิทธิภาพของยาสองตัวนี้จะได้ผล
ชาร์จแบตมือถือได้นะครับ ฟังลำโพงบลูทูธได้นะครับ
ในทาง ดับเบิลยู เอช โอแนะนำเนี่ยตัวนี้มันสามเดือนถึงหกเดือนแต่เราตั้งเป้าว่าเราใช้เวลาหนึ่งเคสต่อหกเดือน
โอเค มีแค่นี้นะครับตอนนี้ไฟดับอยู่นะครับ มืดตื้อ นะครับ
ครับ
เพื่อจะทำให้
มี แอล อี ดี
ผลของการรักษาที่ดีที่สุดครับ
อุ้ย
นะครับ
อืมประสิทธิภาพของยาก็คือว่าลดความอยากในการที่จะเสพสุราอย่างนี้แหละฮะ
มีไฟ แอลอีดี หนึ่งแปดสองห้าศูนย์นะครับ
ถูกต้องถูกต้องครับก็คือมันจะไปเป็นเหมือนกับ
โอเคนะครับ
ต้านฤทธิ์กันทำให้การอยากสุราเนี่ย